ทหารกัมพูชาเขาเนี่ย ไม่เก็บศพทหารด้วยกันเนี่ยพี่ว่ามันแปลกไหม
ไม่แปลกครับ เพราะว่าเป็นเป็นเป็นประเพณีเขา
ฮะ ฮะ
ผมใช้คำว่าเป็นประเพณีเขาเลยครับ
ยังไงคะ
และมันเป็น DNA ของของผู้นำเขาด้วย สมัยก่อนที่ที่ทหารเวียดนามกรีธาทัพเข้ามายึดกัมพูชายึดเขมรเนี่ย
ค่ะ เออ
รู้เปล่าครับ หรือหรือช่วงที่เขมรแดงปกครองประเทศน่ะเขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ค่ะ อ่า
เขาตายเป็นเบื่อๆเลยครับเขา
แล้วเขาไม่เก็บกันเหรอ
เขาไม่เก็บกันครับไม่รู้จะเก็บไปที่ไหนเก็บไปให้ใครครับมันเก็บไม่ได้เพราะว่า
อ๋อ
ส่วนใหญ่นี่ก็อพยพเข้ามาในในฝั่งไทยใช่ไหม
อ๋อ
อพยพชาวกัมพูชาเนี่ยฮะหรือชาวเขมรเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
ส่วนหนึ่งอ่ะ คือบ้านแตกสลายขาดแล้วใช่ไหมฮะ
อืม
บ้านเมืองเขานี่เละ ตุ้มเป๊ะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนแล้วใช่ไหมก็แตกขยายซ่านเซนมาอยู่ที่ฝั่งไทยใช่ไหมไทยก็
อ่า
ตั้งศูนย์อพยพใช่ไหมทีนี้ศพเขาตายปุ๊บเนี่ยไม่รู้จะไปเอาไปให้ใคร
ค่ะ แต่ปัจจุบันเนี่ยแต่จะปัจจุบันทหารพวกนี้เขามีครอบครัวนะเขามีญาติพี่น้องอ่ะ
ญาติพี่น้องเขา ครับมีอยู่แต่ว่าไม่รู้จะไปส่งใครเพราะว่าเขาตายเยอะเหลือเกินมันต้องมันไม่เหมือนคนไทยนะไม่เหมือนทหารไทยเงี้ยทหารไทยเนี่ยพอใครเสียชีวิตเราต้องเอาศพไปทำพิธีทางศาสนานะครับโดยยิ่งใหญ่ครับนะแต่ของเขามันไม่ใช่อย่างนั้นฮะของเขามันต่างกันแล้วเขาผมผมคิดว่าเขาถือประเพณีตั้งแต่นั้นมาแล้ว
ใช่ ค่ะ อ่า อืม อ่า
ครับแล้วก็อีกอย่างมันตายเยอะเกินไปมันต้องมีหน่วยงานที่จะรองรับนะหน่วยงานนี้จะต้องคอยเก็บศพเก็บอะไรใช่ไหมฮะแต่เขาไม่ได้ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาตายแล้วก็ตายไปให้เป็นอาหารของของสัตว์ป่าไปครับคือมันมันเยอะเกินไปมันเก็บไม่ไหวจริงๆแล้วเขาตายเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยพิเศษของเขานะฮะหรือว่าจะเป็นทหารบ้านเขาเรียกว่าทหารบ้านนะ
อ่า อ่า ค่ะ เออ เออ อืม ค่ะ
ที่ได้ข่าวมาก็หลายพันคนฮะแล้วก็ โดยเฉพาะภูมะเขือเนี่ยฮะ
อืม
ตายเยอะมากกลิ่นศพ
ค่ะ
คละคลุ้งไม่หมดเลยนะฮะนั่น
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างเขาก็ไม่มีการเก็บศพกันด้วยนะครับมันเป็นมันเป็นประเพณีเขาผมผมมองอย่างนี้นะเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ไม่เก็บกัน
เออ เออ เขาก็ไม่เก็บกันมาตั้งแต่รบกันเมื่อสามยี่สิบสามสิบปีแล้วสามสิบปีเออ
สามสิบปีที่แล้วอย่าง ครับอย่างอย่างเช่นที่ผมอยู่ ฐานเพลีพินาศ
อ่า
อำเภอสังขะเนี่ยตอนนั้นมีรถเกรดขึ้นมาเกรดคูเรตให้สูงขึ้นกระดูกที่กองพะเนินเทินทึกเลยกระดูก
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะที่ผ่านมาก็มีว่าถ้าทหารหรือว่าประชาชนที่บาดเจ็บเนี่ยเขาก็จะขอส่งมารักษาที่โรงพยาบาลของของเมืองไทยพี่เห็นพี่มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คะ
เออผมไม่เห็นด้วยครับเพราะว่า ตอนเขายิงปืนใหญ่มาเนี่ยเขายิงลงเซเว่นลงยิงปตทลงที่ลงที่หมู่บ้านต่างๆนะโดยที่ชาวบ้านเขาไม่เขาไม่รู้เรื่องเลยคือพูดง่ายเขาเป้าเขาลงมามันไม่ใช่เป้าของทางทหารเป็นเป็นเป้าของประชาชนซึ่งเรื่องนี้มันมันไม่ถูก
อืม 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 อืม
มันผิดหลักสากลใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้ารบกันจริงๆเราต้องทหารต่อทหาร
อืม
นะฮะอันนี้เขาเขาเลือกเป้าที่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางทหารซึ่งมันเป็นมันผิดหลักการนะฮะทีนี้ถ้าเราจะเอาคนเขามารักษาเนี่ยก็เหมือนเอาชาวนากับงูเห่าผมมองกันนะชาวนากับงูเห่านะ
อ่า เดี๋ยวงูเห่ามันก็แว้งกัดเรานะเออ
นั่นนั่นนะฮะที่มันมันผมมองว่าจริงๆแล้วจรรยาแพทย์นะจรรยาบรรณของแพทย์ของหมอเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามเมื่อมีการบาดเจ็บก็ต้องเอามารักษาใช่ไหมฮะแต่นี่ในในในมุมมองผมหมายความว่าเวลาเราลุกเข้าไปนะฮะ
ค่ะ อืม
เราลุกเข้าไปเราไปเจอฝ่ายตรงข้ามเขาบาดเจ็บใช่ไหมถูกยิงบาดเจ็บเลยอันนี้เรานำมารักษาโอเคได้อยู่นะไม่ผิดจรรยาบรรณแต่
ค่ะ
อันนี้เขาเขาเราหยุด
เขามาโจมตีเรา
เขามาโจมตีเราแล้วการการหยุดยิงก็ก็กำหนดไว้ว่าหยุดยิงวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมฮะเมื่อหยุดยิงไปแล้วเขาบาดเจ็บเราไม่จำเป็นต้องนำเขามารักษาเพราะมันคนละส่วนกันผมมองงี้นะ
ยี่สิบแปด ค่ะ และตอนนี้นะคะมีเชลยศึกนะคะที่ที่ มามอบตัวกับทางการไทย ยี่สิบ คนใช่ไหมคะ แล้วก็มีสองคนที่เราส่งกลับไปก่อนสองคน
ครับผม
แต่ปรากฏว่าพอส่งกลับไปนะเขาไปเล่าเรื่องราวความเท็จทั้งหมดเลยอ่ะไม่ใช่เรื่องจริงเลย มากล่าวหาทหารไทย กล่าวหาทางการไทยด้วยพี่รู้สึกยังไงกับเรื่องนี้
นั่นแหละคือปัญหาผมก็บอกแล้วเขมรไว้ใจไม่ได้จริงๆแล้วเขาไม่อยากพูดอย่างนั้นหรอกผมมองดูนะแต่ว่าพอเข้าไปในเขตกัมพูชาปุ๊บก็จะโดนผู้บังคับบัญชามึงต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้นะ
เออ อืม อ๋อ
คือจะแต่งเรื่องให้พูดเป็นลักษณะนั้นนะแต่งเรื่องให้พูดถ้าไม่พูดก็ไม่ได้
อืม
เขาผมผมบอกแล้วว่าเป็นชาวนากงูเห่าผมบอกไปแล้วว่าไว้ใจไม่ได้ชาวเขมรเนี่ยคนเขมรไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไว้ใจไม่ได้เลยเขาจะหักหลังเราทันที
อืม อืม อืม
นั่นเป็นเป็นเป็น DNA ของเขาอยู่แล้วเป็นลักษณะนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมรบกับทหารกัมพูชาเขมรเนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างนี้คือไว้ใจไม่ได้เลยครับไว้ใจไม่ได้
อืม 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 และตอนตอนสมัยที่พี่ยังรบอยู่เนี่ยพี่เคยจับเชลยศึกได้ไหมคะ
พวกผมไม่จับ
ไม่จับ
ไม่จับครับ
ยังไงคะ
ก็ก็ ยิงทิ้งตรงนั้นเลยไม่ไม่เอามาเป็นภาระครับ
ยิงทิ้งตรงนั้นเลย
ครับไม่ไม่เอาเป็นภาระแล้วใครจะไปเห็นเราล่ะไม่มีใครเห็นก็มีทหารสองฝ่ายเห็นกันใช่ไหม
ไม่จับเลยใช่ไหม พี่โหดมากเลยนะเนี่ย
ก็ก็ยิงทิ้งไปเลยจบเราไม่ต้องเอามาเลี้ยงดูปูเสือไงไม่ต้องให้มันไปจับไปแล้วเราไปส่งคืนเนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปพูด พูดโกหกตอแหลเราอีกหาว่าเราทำลองทำร้ายชลุงทะเลศึกอีกคือไม่ต้องเอาไว้ครับยิงทิ้งไปแล้วก็จบกันหาแล้วก็บอกว่าปะทะกันตอนนั้นนะ
เออ
เออแล้วก็แล้วใครจะมาเป็นพยานให้ล่ะตอนนั้นไม่มีใช่ไหมก็มีทหารไทยกับทหารเขมรกันเองที่เจอปะทะกันใช่ไหมเราก็จับมาได้เราไม่ต้องจับหรอกตรงนั้นเราก็ยิงทิ้งตรงนั้นเลยจะเป็นร้อยคนเราก็ยิงทิ้งตรงนั้นเลยไม่ต้องเอาไว้ครับคือมันไม่ต้องเป็นภาระเราไงเราไม่ต้องมากระเตงพวกเชลยศึกพวกนี้ให้เสียเวลาใช่ไหม
เออ เออ นี่พี่พูดเรื่องจริงใช่ไหม
เอาเรื่องจริงครับ
โอ้
ทหารพรานค่ายปักจะเป็นอย่างนั้นนะแต่สมัยนี้อาการเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะ
คือสมัยนี้มันมีอนุสัญญาเจนีวาอนุสัญญาออตตาวาธรรมนูญเอออะไรอีกเยอะแยะเออมันเราก็ต้องทำตามหลักสากลเขาใช่ไหม
ครับครับ เยอะแยะนะเออนะ ครับผมครับผม ครับผม
แต่สมัยนั้นนี่คือไม่จับอะยิงทิ้งเลย
คือคือสมัยนั้นนะทหารพรานค่ายปักเขาจะไม่ไม่อยู่ในกรอบสักเท่าไหร่เขาจะทำงานนอกกรอบ
เออ ค่ะ
คือสมัยทหารทหารไทยจะทำทำงานอยู่ในกรอบกรอบกติกาทุกอย่างใช่ไหม
อ่า ค่ะ
สมัยพวกผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ในกรอบคืออยู่ในกรอบมั่งออกนอกกรอบมั่งนะฮะ
เออ
ถ้าเราไม่ออกนอกกรอบก็เลยเลยก็ไม่ได้นะฮะเพราะพอมีใครเห็นกับเราเราเราออกนอกกรอบนะ
ค่ะ อืม
เขาถึงว่าทหารพรานค่ายปักเป็นพวกที่โหดเหี้ยมอะไรเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายศัตรูจึงได้เกรงกลัวพวกผมไงฮะเพราะว่าพวกผมจะจะไม่เหมือนทหารทั่วไปพูดง่ายๆ
เออ ค่ะ
ทำงานจะไม่เหมือนทหารทั่วไปหรอกแบบยิงทิ้งจับได้ยิงทิ้งยิงทิ้งเลยไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องมาเป็นภาระเราเราต้องมากระเตงต้องมาหาข้าวหาน้ำให้พวกมันกินอีกเสียเวลาเวลาเราอีกต้องมาควบคุมตัวมันอีกเสียเวลาเราอีกฉะนั้นไม่ต้องให้เสียเวลายิงทิ้งก็จบนะปล่อยให้เป็นอาหารของสัตว์ป่าไปจบ
ค่ะ อ่ะแต่ว่าสมัยนี้ทหารไทยนี่รบในกรอบในกรอบกติกาสากลนะคะไม่เราไม่ได้ทำเหมือนเมื่อก่อนละ
รบในกรอบครับ ครับ ครับ ไม่ไม่เหมือนเมื่อก่อน เหมือนเมื่อก่อนก็มีแต่ทหารผ่านค่ายปักแล้วก็ทำกัน
ทหารค่ายปักแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็มีหน่วยรบพิเศษ
ครับ
ที่ได้รับการฝึกมานะคะเรามีเวลาอีกสักหนึ่งนาทีตอนท้ายนะคะอยากให้พี่บอกว่าคนไทยที่ติดตามเหตุการณ์นี้อยู่นะคะเราจะตอบแทนทหารที่เสียสละเพื่อชาติตอบแทนครอบครัวของทหารได้อย่างไรบ้างคะ
ก็กราบเรียนอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
พี่น้องไทยทุกท่านนะฮะ สุขเถิดปวงประชาทหารกล้าจะคุมภัยครับให้ท่านนอนหลับตามตาตาหลับตามสบายเลยครับไม่ต้องห่วงเพราะว่าทหารไทยจะคอยปกป้องคุ้มครอง พี่น้องคนไทยทหารจะยอมเสียสละทุกเมื่อเมื่อมีศัตรูเมื่อมี ศัตรูต่างๆเข้ามาลุกรานอธิปไตยของเรานะทหารไทยทุกคนจะพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยพร้อมพร้อมที่จะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถึงสงครามจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เราจะไม่ยอมให้อริราชศัตรูเข้ามาข่มเหงเราเข้ามาบุกรุกแผ่นดินของเรานะทหารทุกคนเนี่ยจะต้องปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยจิตใจและเลือดเนื้อนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ และอีกผมมองว่าสงครามต่อไปนี้จะจะไม่หยุดเท่านี้
อืม
ครับยังยังไม่หยุดเท่านี้อันนี้เพียงยกแรกเฉยๆยังมียกหนึ่งยกสองยกสามอีกต่อไปฉะนั้นคนไทยทุกท่านสบายใจได้ทหารไทยทุกท่านเนี่ยพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติตลอดเวลาครับผม
ค่ะในนามของคนไทยนะคะเราอยากจะให้ทหารไทยทุกท่านได้รับรู้ว่าแม้ว่าท่านจะสละชีวิตไปแต่คนไทยจะจารึกชื่อพวกท่านไว้ในหัวใจค่ะเราจะจดจำวีรกรรมของพวกท่านและก็ดูแลครอบครัวของพวกท่านตลอดไปด้วยนะคะ